สวัสดีครับ วันนี้จะพามารีวิว CAT นะครับ CAT 320 DGC นะครับคันนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามารีวิวลงขายนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ รุ่นยังได้อยู่นะครับ ใครหา CAT ไปใช้งานนะครับใครหา CAT ไปใช้งานนะครับหรือเอาออกนอกก็ได้นะครับส่งลาวได้หมดนะครับ ส่งลาวได้นะครับส่งลาว ใครหาไว้ใช้งานก็มาดูได้นะครับคันนี้นะครับ CAT 320 DGC นะครับ นี่ช่วงนี้หน้าฝนเราลดให้นะครับนี่ ราคา1 ล้านบาทนะครับ คันนี้1 ล้านบาทนะครับเอกสารเล่มทะเบียนนะครับเอกสารเล่มทะเบียนนะครับระบบดีนะครับ สลักปุ้งกี แล้วก็ซีลกระบอกเราเช็คให้ใหม่หมดนะครับ ฟิล์มสวยนะครับเอวแน่นนะครับ แล้วก็ ไฟติดหมดนะครับ เหลือดวงข้างบนไม่ได้ติดเดี๋ยวเช็คให้นะครับ ใครหาไว้ใช้งานนะครับแคท โอ้ ดูอะตัวเดินแรงนะครับเดินแรงจัด คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับเครดิตดีดาวน้อยนะครับ เครดิตดีนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ถึง 900,000 บาทนะครับ เครดิตดีจัดได้ถึง 900,000 บาทนะครับใช้เงินดาวน้อยนะครับ รถคันนี้เปิดราคาอยู่ที่1 ล้านบาทนะครับ นี่ครับ ดาวน้อยผ่อนสบายนะครับดาวน้อยผ่อนสบายนะครับอยู่ทรงอยู่ประมาณ 20,000 บาทนะครับ อยู่ไม่เกินนี้นะครับ 20,000 กว่าบาท 20,000 ต้นๆเนี่ยประมาณนี้แหละนะครับใครหาแคทไว้ใช้งานนะครับ ใช้งานดีระบบดีนะครับ แล้วก็ขุดดินแข็งได้ดีนะครับเอาไปขุดดินแข็งได้ดีนะครับ แอร์เย็นนะครับระบบแอร์เราล้างให้เหมือน ทุกคันนะครับระบบไม่แอร์ไม่เย็นบอกได้เลยนะครับเดี๋ยวเราล้างให้ใหม่นะครับ นี่ครับ ใครหาไว้ใช้งานนะครับ มาดูได้นะครับเอาไปงานหลวงได้หมดนะครับเอกสารเล่มทะเบียนนะครับ เฟรมสวยช่วงล่างดีนะครับเฟรมสวยช่วงล่างดี โซ่เต็มๆนะครับบูทไม่มีแตกนะครับโซ่ลิงหนานะครับ ซีล สลักปุ้งกีเราก็ทำให้ใหม่นะครับปุ้งกีสวยนะครับ นี่ครับ ใครหาอยู่นะครับ ใครหาไว้ใช้งานนะครับงานตัวเองหรือว่า เอาไปรับจ้างก็ได้หมดนะครับราคาไม่แพงมากนะครับ ทุนน้อยนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ หรือใครดาว500,000นะครับไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับคันนี้ใครดาว500,000ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับออกคนเดียวได้เลยนะครับ ส่งอยู่ประมาณ10,000 กว่าบาทนะครับ ประมาณ 15,000 บาทนะครับไม่เกินนี้หรอก ไม่เกินนี้นะครับ ใครทุนน้อยนะครับหรือว่ามีเงิน500,000นะครับ ขายมาร์คทีนะครับ อยากได้รุ่นใหม่ๆบ้าง มาดูคันนี้ได้เลยครับ500,000นะครับไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับออกคนเดียวได้เลยนะครับ ใครคิดว่าเครดิตไม่ดีหรือว่าไม่อยากรบกวนญาติพี่น้องนะครับไม่อยากรบกวนญาติพี่น้องนะครับเรื่องคนค้ำนี่เป็นเรื่องใหญ่ในครอบครัวนะครับ บางทีญาติพี่น้องอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ไม่เข้าใจว่า จะค้ำให้จะมีปัญหาในภายหลังนะครับ เรามีเงิน500,000มาจัดได้เลยนะครับคันนี้นะครับ ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับออกคนเดียวได้เลยเอาไปทำมาหากินนะครับ เอาไปทำมาหากินได้เลยนะครับเนี่ย มาลองได้นะครับมาลองระบบได้นะครับไม่ซื้อไม่ว่านะครับให้มาลองระบบให้ถูกใจนะครับ ว่ามันจะระบบดีไหมนะครับ ไม่ซื้อไม่ว่ามาลองได้นะครับแวะมาเยี่ยมมาชมได้นะครับ มาใกล้มาไกลก็แวะมาดูได้นะครับนี่ มาจากไหนเราก็ยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับมาชมได้นะครับ อยากลองคันไหนอยากซื้อคันไหนนะครับ หรือว่าซื้อไปอยากให้เราเก็บตรงไหนให้เพิ่มก็คุยกันได้นะครับคุยกันได้นะครับ คุยกันได้นะครับ อยากให้เราทำตรงไหนให้เพิ่มก็คุยกันได้นะครับทำได้ทำเลยนะครับไม่ยากนะครับช่างมีเยอะนะครับช่างมีเยอะนะครับ นี่ครับ ทำงานดีไม่มีควันนะครับ ดู เอาไปงานหลวงก็ดีนะครับ งานชาวบ้านก็ได้นะครับ นี่ครับ ใครหาไว้ใช้งานนะครับ นี่ครับ ใครหาไม่ใช้งานก็มาลองระบบได้นะครับระบบดีนะครับนี่ไม่ซื้อไม่ว่าอยากดูนะครับว่ารถที่บ้านเยอะไหมมาลองได้นะครับนี่ เดี๋ยวเราจะลอกคลองให้ดูนะครับ ลอกคลองนะครับทำงานได้นะครับไม่มีควันนะครับ เอวแน่นนะครับ เอวแน่นนะครับรอระบบปั๊มแห้งๆนะครับ roller ไม่มีแตกนะครับ roller ไม่มีแตกนะครับช่วงล่างเต็มนะครับ อันนี้นะครับ นี่ ใครหาอยู่นะครับมาลองได้นะครับ พี่ไม่ไปดูเหรอไม่ไปได้ไปลอกของอ่ะ ไม่ไปลอกอ่ะ อ๋อ
ระบบดีมาก
ระบบดีนะ
พวกขับแคดดี้ขับดีครับเพื่อน
ขับดีนะผมว่าดีนิ่มอ่ะ
เดิมรอบคันเลยเนี่ย
ฟิล์มสวยนะดูอ่ะ
ป้ายแดงเลยนะ
ฟิล์มสวยนะตอนนี้มืดแล้วมองไม่เห็นหรอก
เฟรมสีเดิมไม่เคยทำ
ฟิล์มเดิมๆสวยนะ ลิงโซ่ยังหนาเลย
เสริมเลย
สียังเดิมๆเลยนะ แห้งสิ แห้งๆเลยนะครับ ปั๊มเนี่ยแห้งๆเลย เดิมๆนะครับฟิล์มสวยจริงนะครับคันนี้มาลองได้นะครับ สวยจริงนะครับสีเดิมๆเลยไม่ได้ทำสีเลยนะคันนี้ สีเดิมๆไม่ได้ทำสีเลยนะเนี่ย ดูครับ สีเดิมๆเลยไม่ได้ทำสีเลยฟิล์มสวยๆเลยว่าจะถ่ายให้ดู เยอะๆหน่อยก็มืดแล้วนะครับมันมืดแล้วนะ สลักปุ้งกีก็ทำให้ใหม่นะครับใหม่หมดเลยนะครับนี่ ดูนะครับปุ้งกีเราเลาะทำให้ใหม่นะครับปุ้งกีนะครับนี่ ปุ้งกีทำให้ใหม่ นะครับ พื้นทำให้ใหม่หมดเลยนะครับ ระบบดีนะครับ มาลองได้นะครับมาลองได้ไม่ซื้อไม่ว่านะครับราคา1 ล้านบาทนะครับ คิดว่าถูกแพงก็มาคุยกันได้นะครับนี่ ภายในก็นี่นะครับ ประมาณนี้เลย ภายในก็ประมาณนี้เลยนะครับ นู่น คุมาสุก็มีนะครับคุมาสุเราก็ จอดเรียงกัน4 5 6 7 คันนะครับคุมาสุมี7คันนะครับ คุมาสุมี7คัน คุมาสุก็มีหลายคันนะครับคุมาสุรุ่น8นะครับ มี7คัน ใครหาไว้ใช้งานนะครับ ก็โทรสอบถามได้ครับ เบอร์โทร 0623388688 นะครับ โทรได้นะครับ โทรคุยนะครับ อยากดูรายละเอียดแบบไหน ซื้อแบบไหนนะครับ อยากซื้ออยากขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นมาคุยกันได้นะครับ ซื้อได้ซื้อนะครับ แลกเปลี่ยนตีเทิร์นได้นะครับ เราซื้อได้ เราซื้อนะครับ ซื้อไม่ได้ก็คือไม่ได้ซื้อกันนะครับ ราคาต้องมาคุยกันที่บ้านเลยนะครับ ราคาต่อรองกันที่หน้างานเลยนะครับ ต่อรองกันที่บ้านเลยอยากซื้อราคาไหน อยากขายราคาไหนมาคุยกันที่บ้านได้เลยนะครับ มันคุยง่ายนะครับ คุยผ่านโทรศัพท์ คุยผ่านโทรศัพท์ไปก็มันไม่เหมือนคุยหน้างานนะครับ หน้างานมาคุยต่อรองราคากันได้เลยนะครับ เนี่ยอยากแลกเปลี่ยนตีเทิร์นก็มาคุยกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube เสี่ยนายแม็คโคซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ